ลูกเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีสองห้าสามหนึ่ง โดยมีกัลยาณมิตรรุ่นพี่ท่านหนึ่งชักชวนให้มาร่วมงานบุญกฐินยักษ์กฐินใหญ่ ซึ่งเป็นกฐินครั้งแรกของวัดพระธรรมกาย แม้ว่าในวันนั้นลูกจะตัดสินใจมาด้วยความเกรงใจ แต่เพียงครั้งแรกที่ได้มาวัด ลูกกลับมีความปีติใจตลอดทั้งวัน ความประทับใจเกิดขึ้นทันที นับแต่ได้ก้าวขึ้นรถ รับสาธุชนที่สนามเป้า ลูกมองดูน้องผู้หญิงซึ่งกำลังยืนทำหน้าที่ผู้นำรถด้วยความปลื้มใจ ดูเธอ ช่างเบิกบานเรียบร้อยแล้วก็สง่างาม พูดจาไพเราะฉะฉาน ใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มไม่มีทีท่าว่าจะเหน็ดเหนื่อยเลย ทันทีที่สองเท้าลูกเหยียบลงณผืนดินอันศักดิ์สิทธิ์ ลูกก็ได้เห็นคลื่นสาธุชนนับหมื่นนับแสนคนจากทั่วสารทิศ ต่างพากันเดินทางมาแสวงบุญอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ลูกเห็นแล้วก็ยิ่งปลื้มใจขนลุกซู่ชูชันด้วยความปิติ ลูกจึงตัดสินใจทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดทันที วันนั้น ลูกดีใจมากที่ได้รับเหรียญที่ระลึกจากมือของคุณยายเอง ท่านพูดกับลูกว่า ให้มาเอาบุญกับยายนะ ลูกสบตาท่าน แล้วก็นึกในใจว่า ตลอดชีวิตการเป็นพยาบาลที่ผ่านมา ลูกยังไม่เคยเห็นใคร ที่แสดงออกว่ารักและปรารถนาดีกับผู้อื่นอย่างบริสุทธิ์ใจอย่างนี้มาก่อนเลย นับแต่นั้นมา ลูกก็มีศรัทธาได้มาร่วมงานบุญอย่างต่อเนื่องไม่ได้ขาด แม้ว่าช่วงแรกพ่อบ้านยังไม่เห็นด้วย แต่ลูกก็ไม่ได้ท้อถอย พยายามชักชวนลูกทั้งสามคนให้มาวัดอย่างสม่ำเสมอ ปลายปีสองห้าสามแปด ลูกก็ได้ปฏิบัติธรรมที่วังทานรีสอร์ท ลูกได้เห็นดวงแก้วใสสว่างค่อยๆไหลเข้ามาหาตัว รู้สึกเย็นสบายลูกน้ำตาไหล ใจพองโตเต็มตื้นด้วยความปลื้มปิติใจ อย่างบอกไม่ถูกเลย ลูกก็บอกกับตัวเองว่า นี่ไงความสุขที่เราแสวงหาเป็นอย่างนี้เอง นับแต่นั้นมาลูกก็เริ่มต้นทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเต็มที่ คิดแต่เพียงว่าอยากจะให้ทุกๆคน ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับความสุขเหมือนอย่างลูก สองปีต่อมา ความพยายามลูกก็สำเร็จ พ่อบ้าน เห็นความเปลี่ยนแปลงลูกสาวภายหลังจาก การ อบภายหลังกลับจากการอบรมธรรมทายาทหญิง จึงตัดสินใจขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัด ลูกมั่นใจว่าคำอธิษฐานของลูกต้องสำเร็จสมปรารถนาอย่างแน่นอน เพราะแต่เดิมพ่อบ้านไม่ได้สนใจมาวัดเลย และก็ไม่ใครจะเต็มเต็มใจเมื่อลูกชวนให้ให้ร่วมบุญด้วย แต่ว่าเมื่อเขากลับลงมาจากพนาวัด ลูกก็เหมือนได้พ่อแก้ว เขาเปลี่ยนไปมาก หันมาเข้าวัดเป็นประจำ ทั้งยังหักดิบตัดใจเลิกดื่มเหล้าไปจนตลอดชีวิต ครอบครัวลูกมีความสุขมากจนลูกอดที่จะภูมิใจไม่ได้ แต่ในปีต่อมาก็เหมือนวิบากกรรมมาตัดรอน จู่ๆลูกก็ปวดท้องกันมากระทันหัน หนาวสั่นไปทั้งตัว ลูกถูกนำส่งโรงพยาบาล หมอ โดยหมอวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ทำให้ต้อง งด อาหารไปตลอดทั้งคืน เวลานั้นลูกเจ็บปวดและทรมานมาก เหงื่อไหลท่วมตัว และในที่สุดลูกก็หมดแรงลงไปเฉยๆแต่ลูกก็พยายามนึกถึงบุญ และก็ระลึกถึงธรรมะที่เคยปฏิบัติ เพียงระยะเวลาสั้นๆก่อนจะหมดสตินั่นเอง ลูกก็เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำทลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะของลูก แล้วจากนั้นลูกก็หมดสติไปตลอดทั้งคืน น่าอัศจรรย์เหลือเกินค่ะ เพราะเมื่อลูกมารู้สึกตัวอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ก็พบว่าอาการปวดท้องนั้นกลับหายเป็นปลิดทิ้ง ราวกับว่าไม่ได้เป็นอะไรมาเลยมาก่อนเลย แม้คุณหมอจะลองเอ็กซเรย์ใหม่อีกครั้ง แต่ก็ไม่พบโรคดังกล่าวอีกเลย หมอทึ่งจริงๆ ภายหลังที่ลูกหายป่วยแล้ว ลูกก็ยิ่งเชื่อมั่นในอานุภาพบุญและอานุภาพของมหาปูชนียาจารย์ จึงมุ่งมั่นทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างทุ่มเทสุดหัวใจ ลูกทำหน้าที่ผู้นำบุญ โดยทั้งทำด้วยตนเอง และก็บอกบุญชักชวนเข้ามาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ได้มากกว่าร้อยองค์แล้วค่ะ คุณพ่อของลูกท่านเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือทุกคน จึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อเป็นคนขยันมาก ภาพที่ลูกประทับใจมาตั้งแต่เด็กคือ ลูกจะเห็นคุณพ่อลุกขึ้นมาสวดมนต์แต่เช้าตรู่ และยังใส่บาตรเป็นประจำมิได้ขาด แม้ว่าท่าน จะเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอ แต่ท่านก็ยัง
ดื้อ
ดื่มเหล้าเป็นครั้งคราวตามเทศกาล ต่อมาท่านป่วยเป็นไข้ป่า อาการทรุดลงเรื่อยๆกระทั่งมาเสียชีวิตลงเมื่ออายุห้าสิบสามปี ส่วนคุณแม่ภายหลังที่คุณพ่อจากไปแล้วคุณแม่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ อดทนเลี้ยงลูกถึง
ห้าคน
แปดคน
เออ
มาด้วยความยากลำบาก ลูกมีโอกาสกลับไปดูแลคุณแม่ที่โคราชเพียงเดือนละครั้งสองครั้ง แต่ทุกครั้งที่กลับไปลูกก็พยายามเล่าให้แม่ฟัง เรื่องบุญและถือโอกาสให้แม่ได้ อนุโมทนาบุญ ท่านก็มักจะยิ้ม แล้วก็พูดกับลูกว่า เออ เป็นทำนองว่าท่านเข้าใจและอนุโมทนาบุญด้วย เมื่อปีสองห้าสี่ห้า ลูกทราบข่าวจากพี่ชายว่าคุณแม่ล้มป่วยลงกระทันหัน จึงรีบเดินทางกลับไปรับคุณแม่มาดูแลเองที่กรุงเทพ คุณแม่เริ่มพูดไม่ได้ แขนและขาขวาใช้งานไม่ได้ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคสมองฝ่อ ลูกพยายามพาแม่มาวัดทุกวันอาทิตย์ โดยท่านนั่งรถเข็นและก็ชี้ดูองค์พระนับแสนองค์ที่ประดิษฐานอยู่บนเจดีย์ ลูกสังเกตเห็นโยมเห็นแม่ยิ้มเบิกบานด้วยความปลื้มปิติ ปีต่อมาอาการของแม่ก็ทรุดหนัก แผลลุกลามกดทับที่เท้าและที่หลังอย่างรุนแรง หมอบอกว่าเห็นทีจะต้องตัดขาข้างขวาของแม่ทิ้ง ลูกรู้สึกทุกข์ใจแทน เพราะรักและสงสารท่านเหลือเกินจึงปรึกษากับพี่กัลยาณมิตรท่านหนึ่ง แล้วในที่สุดเราก็ตัดสินใจว่า ถึงอย่างไร ท่านมาเท่าไหร่ก็ต้องให้กลับไปเท่านั้น จะไม่อนุญาตให้หมอตัดขาของแม่เป็นอันขาด นี่ ลูกนำแม่มารักษาที่คลินิกของพี่กัลยาณมิตรท่านนี้ แล้วก็ได้ช่วยกันดูแลรักษาคุณแม่เป็นอย่างดี ลูกเชื่อมั่นว่า ไม่มีอะไรจะสำคัญมากไปกว่าบุญ จึงตั้งใจว่า จะให้ท่านได้สั่งสมเสบียงบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า ด้วยตัวของท่านเอง จึงได้สร้างบรรยากาศแห่งบุญ โดยเปิดจานดาวธรรมให้ท่านดูทุกวัน แล้วก็จะคอยย้ำเตือนให้ท่านนึกถึงบุญอยู่เรื่อยๆนอกจากนี้ลูกยังคอยกระซิบที่ข้างหูของคุณแม่บ่อยๆว่าสัมมาอรหัง เนื่องจากคุณแม่พูดไม่ได้ ท่านยังทำได้ก็แต่เพียงยิ้มตอบ และมองหน้าลูกเป็นการบอกให้รู้ว่าท่านรับรู้และเข้าใจ ต่อมาแม่มีอาการหอบรุนแรงแล้วค่อยๆหายใจแผ่วลงไปเรื่อยๆและในที่สุดท่านก็นิ่งไปอย่างสงบ พ่อของสามีป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ปอด โดยไม่มีวี่แววมาก่อนเลยทั้งทั้งที่ ตลอดชีวิตของท่าน ไม่เคยสูบบุหรี่เลย มะเร็งได้ลุกลามไปจนถึงกระดูก ก่อนเสียชีวิตสามวัน หลานสาวคุณปู่ทำท่าเหมือนกำลังปัดป้องอะไรบางอย่าง โวยวายเสียงดัง อยู่ตามลำพังว่า ไม่ไป ไม่ไป แต่ช่วงสุดท้ายก่อนสิ้นลมคุณย่าเขย่าตัวคุณปู่เบาๆดูคุณย่าท่านทำหน้าที่นะ กระซิบข้างหู ข้างกระซิบว่า อย่าเพิ่งรีบไปนะ เพราะลูกยังมาไม่ถึง แล้วคุณพ่อสามีก็พยายามหายใจขึ้นมาใหม่ เหมือนจะรอคอยลูกชาย เมื่อสามีลูกมาถึงท่านก็สิ้นลมจากพวกเราไปทันที คำถาม บุพกรรมใดยังทำให้ชีวิตในวัยเยาว์ของลูกลำบากมาก นี่แม้เราเป็นนักเรียนเรา ต้องเข้าใจนะ พลัดไปเกิดในชนบทกันดารห่างไกลความเจริญ และมักไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แต่ภายหลังเมื่อมีครอบครัวแล้วชีวิตลูกจึงเริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มต้นลำบากมาดีตอนท้าย เอามาดีตอนกลาง ในช่วงแรกที่เข้าวัดลูกต้องลักลอบทำความดี โดยมีลูกสาวร่วมสนับสนุน เพราะพ่อบ้านยังไม่เห็นด้วย ต่อมาลูกสามารถชักชวนพ่อบ้านเข้าวัดได้สำเร็จ เป็นเพราะบุญที่ลูกสร้างองค์พระธรรมกายจำตัวให้เขาและอธิษฐานจิตให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวธรรมกาย ใช่หรือไม่คะ เพราะเหตุใดเวลาทำบุญแทบทุกครั้งพ่อบ้านมักจะตัดสินใจค่อนข้างช้า แต่ขณะที่ลูกตัดสินใจฉับไวทันทีซึ่งตรงข้ามกันมากค่ะ ลูกควรจะบอกเขาอย่างไร การตัดสินใจช้าเร็วต่างกัน จะมีผลต่อไปในภพชาติเบื้องหน้าของเราทั้งสองอย่างไรคะ วิบากกรรมใดลูกจึงต้องมามีอาการปวดท้องกระทันหันเช่นนั้น ลูกเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอย่างที่คุณหมอวินิจฉัยหรือไม่ ครั้งนั้นลูกรอดมาได้โดยอานุภาพบุญจากการสร้างพระและอานุภาพมหาปูชนียาจารย์ ใช่หรือไม่ ลูกหมดวิบากกรรมดังกล่าวแล้วหรือยังหรือว่ามีวิบากกรรมใดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอีกหรือไม่ จะแก้ไขได้อย่างไรคะ คุณพ่อลูกละโลกแล้วไปไหน เหตุใดท่านยังอายุสั้นเพียงห้าสิบสามปี การที่ท่านดื่มเหล้าตามเทศกาลจะทำให้ท่านต้องไปตกนรกหรือไม่ บุญที่ท่านทำเองและบุญที่ลูกสร้างพระอุทิศไปให้จะช่วยท่านได้ หรือไม่อย่างไรคะ วิบากกรรมใดจึงทำให้คุณแม่เป็นโรคสมองฝ่อพูดไม่ได้ แขนขาใช้งานไม่ได้ ถึงขนาดที่คุณหมอต้องแนะนำให้ตัดขาคุณแม่ทิ้ง ลูกตัดสินใจถูกต้องหรือไม่ที่ไม่ยอมให้หมอตัดขาแม่ แต่ครั้งนั้น ลูกตัดสินใจอนุญาตให้หมอตัดขาแม่ลูกจะบาปไหมคะและจะมีวิบากกรรมอย่างไร ลูกตั้งใจดูแลรักษาคุณแม่อย่างดีแม้จะถูกพี่ๆต่อว่าหลายเรื่อง ลูกจะได้รับผลบุญนี้อย่างไรคะ หลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตได้สามวันลูกก็ได้กลิ่นของแม่ในห้องนอน เป็นเพราะท่านกลับมาที่ห้องใช่ไหมคะท่านได้ไปฟังพระสวดอภิธรรมอย่างที่ลูกบอกท่านหรือไม่ ท่านละโลกแล้วไปอยู่ณภพภูมิใด บุญที่ท่านได้ทำด้วยตนเองตามหลักวิชาในวาระสุดท้าย ได้ช่วยท่านไปสู่สุคติภูมิอย่างที่ลูกตั้งใจไว้หรือไม่ ท่านมีอะไรจะฝากบอกลูกบ้างไหมคะ บุพกรรมใดทำให้พ่อของสามีป่วยเป็นโรคมะเร็ง ท่านใช้มือปัดป้องเพราะเห็นยมทูตกำลังมาเอาชีวิต ใช่หรือไม่ ขณะนี้ท่านอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญกุศลที่อุทิศไปให้ หรือไม่อย่างไรคะ ลูกมีเพื่อนกัลยาณมิตรสองคนที่สนิทสนมและรักกันมากไปวัดกันไปด้วยกัน คอยประคับประคองกันสร้างบารมี ครั้งแรกที่ลูกไปชวนเขามาวัดแม้ว่าจะถูกเขาปฏิเสธแรงๆ แต่ทำไมลูกจึงรู้สึกคุ้นเคยกันเร็วมากราวกับว่าเป็นญาติที่รู้จักกันมานาน เราสามคนเคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไร ลูกสาวฝาแฝดของลูกก่อนมาเกิดในชาตินี้ ทั้งคู่มาจากที่ใด บุพกรรมใดจึงทำให้มาเกิดเป็นฝาแฝดกันคะ ลูกตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกสาวทุกคนมาช่วยงานพระศาสนา ความตั้งใจของลูกจะสำเร็จหรือไม่ และลูกทุกคนจะสร้าง สามารถสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่คะ ครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีเป็นอย่างไรในอดีตจึงได้มาสร้างบารมีพร้อมเพรียงกันทั้งครอบครัว ทำไมลูกจึงสามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับคนอื่นๆได้อย่างสะดวกสบาย ในขณะที่ญาติพี่น้องลูกเองกลับเป็นเรื่องที่ยากแสนยาก หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปลำปลากันนะจ๊ะ ชีวิตวัยเยาว์ลูกลำบากมากและมักอยู่ห่างไกลความเจริญ และมักไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เพราะในอดีตเวลาทำบุญมักจะทำไปอย่างงั้นๆเอง จึงทำให้บาปความตระหนี่และถือตัวได้ช่อง ส่งผลก่อนได้ไปเกิดในชนบทกันดารห่างไกลความเจริญ และมีชีวิตลำบากในช่วงวัยเยาว์ แต่ต่อมาบุญส่งผลยังทำให้ชีวิตภายหลังมีครอบครัวดีขึ้น ส่วนที่บ้างไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เพราะต้องออกมาทำมาหากิน ในช่วงแรกที่ลูกเข้าวัดลูกก็ต้องลักลอบทำความดี แต่มีลูกสาวร่วมสนับสนุนเพราะพ่อบ้านไม่เห็นด้วย ต่อมาลูกสาวสามารถชักชวนพ่อบ้านเข้าวัดได้สำเร็จเพราะพ่อบ้านได้มีบุญเก่าที่เคยสร้างมากับหมู่คณะเป็นหลัก กอบกับการที่ลูกได้สร้างพระธรรมกายพ่อบ้านและอธิษฐานจิตให้เป็นครอบครัวธรรมกายมาเสริมด้วย พ่อบ้านตัดสินใจทำบุญช้าซึ่งต่างจากลูกที่ตัดสินใจเร็วกว่า ก็เป็นนิสัยที่ติดมาข้ามชาติที่ชอบตัดสินใจช้าจึงทำให้มาถึงหมู่คณะช้า กอบกับเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องห่วงใยครอบครัวแล้วก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยจ้า การตัดสินใจในการทำบุญช้าก็จะทำให้สมบัติเกิดขึ้นช้าในภพชาติต่อไป ส่วนการตัดสินใจในการทำบุญเร็วสมบัติก็จะเกิดขึ้นเร็วในภพชาติต่อไป ลูกปวดท้องอย่างกระทันหันเพราะลูกเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะ <laughs> อักเสบ <laughs> ดังที่ <laughs> คุณหมอวินิจฉัย โดยวิบากกรรมที่อดีตชาติทำให้เด็กชอบ ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง อืม เพราะความเป็นเด็ก <laughs> บางครั้งก็เป็นที่สาธารณะจึงทำให้เลอะเทอะและทำให้ <laughs> คนอื่นเหม็นรำคาญ แต่นั้นวิบากกรรมจริง ไม่มากนักเพราะความเป็นเด็ก แต่ก็มีผลมาถึง ข่าวกรรมส่งผลเวลาเขาเสียบได้เนี่ย เมื่อทำบุญสร้างพระบุญนี้จึงตัดรอนวิบากกรรมนี้ ซึ่งไม่ยาก ตัดรอนไม่ยาก จึงทำให้หายได้ และก็วิบากกรรมดังกล่าวนี้ก็หมดไปแล้ว ส่วนวิบากกรรมอื่นๆนะลูกก็ไม่ต้องกังวลใจจนเกินไปเพราะมันก็มีกันทุกคน ให้สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตให้วิบากกรรมที่หากจะมีอื่นอีกหนักก็ให้เป็นเบา เบาก็ให้หายจ้ะนี่เราจะได้ หลัก วิชาคือต้องสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจตลอดเวลาเห็นไหม คุณพ่อของลูกอายุสั้นเพียงแค่ห้าสิบสามปี เพราะกรรมทั้งอดีตและปัจจุบันที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารซึ่งบางทีก็ต้องล่าสัตว์ มาส่งผล ตายแล้วบุญส่งผลก่อนบาปจึงทำให้ท่านได้ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นเงินขนาดปานกลางไม่ใหญ่มากได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้สภาพดีขึ้น ส่วนบาปที่เกิดจากการดื่มสุราแม้จะเป็นไปตามเทศกาล แต่หากมาปรากฏเป็นกรรมกรรมนิมิตกับใครก่อนตายก็ตาม ล้วนต้องไปอบายหมดเพราะใจเศร้าหมอง คุณแม่เป็นโรคสมองฝ่อพูดไม่ได้แขนขาใช้งานไม่ได้ เพราะกรรมในอดีตแม่เกิดในสังคมเกษตรกรรม ที่เลี้ยงหมูไว้ขายเขาฆ่าเอาไว้เยอะ เวลาจับหมูส่งขายก็มัดขามันแล้วก็มัดปากด้วย ส่วนโรคสมองฝ่อเพราะเวลาค้าขายมักจะมุสาลูกค้าเสมอ กรรมนี้จึงผสมไปด้วยทำให้เป็น โรคดังกล่าว ลูกตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ไม่ยอมคุณหมอตัดขาแม่ เพราะตัดก็ตายไม่ตัดก็ตายเนื่องจากแม่หมดอายุขัยแล้ว เหตุที่ลูกไม่ยอมให้หมอตัดขาแม่นั้นก็เป็นบุญส่วนหนึ่งของแม่ ที่ได้เคยตักบาตรพระและบุญทำไว้ในพระพุทธศาสนาส่งผล จึงทำให้ลูกตัดสินใจอย่างนั้นและสามารถอดทนต่อการต่อว่าของพี่ๆได้ ซึ่งจะทำให้ลูกมีบุญด้านการดูแลบิดามารดาที่จะติดตามไปส่งผลให้ลูกได้มีลูกหลาน คอยดูแลไม่ทอดทิ้ง และหากว่าถึงคราวลำบากเพราะวิบากกรรมใดในอดีตก็จะไม่ตกต่ำ ถึงเวลาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือจ้า แม่ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทพธิดาสายคนธรรพ์โดยบุญที่ลูกให้ทำและให้อนุโมทนา เริ่มต้องให้นึกถึงบุญในช่วงท้ายของชีวิตซึ่งท่านมีกำลังบุญเพียงแค่นี้ก็มาอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นท่านยังไม่ได้มาที่บ้านหรือไปฟังสวดพระพระอภิธรรมที่วัด ส่วนที่ลูกได้กลิ่นแม่ในห้องนั้นก็เป็นเพียงความผูกพันกับท่านเท่านั้นเองจึงทำให้ ได้กลิ่นดังกล่าวจ้ะ ท่านกำลังตื่นเต้นดีใจในทิพยสมบัติ และรู้ว่าที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะลูกให้ท่านทำและทำบุญให้ท่าน ท่านยังทราบซึ้งและฝากขอบคุณลูกที่ทำให้ท่านมาอยู่ตรงนี้ได้จ้า พ่อสามีป่วยเป็นโรคมะเร็งเพราะกรรม <laughs> ในอดีตเกิดในสังคมเกษตรกรรม <laughs> ได้ถูกใช้สุมไฟไล่ยุงให้ควายบ่อยๆ จึงทำให้เกิดความรำคาญไม่อยากทำ ฤทธิ์หนุ่ม จึงสุมไฟประชด จนคาราบาวป่วยตายในเวลาต่อมา <laughs> ท่านใช้มือปัดป้อง <laughs> และบอกว่าไม่ไปไม่ไปเพราะเจอสุดหล่อ <laughs> ที่เป็นเจ้าหน้าที่ยมโลกมามารอรับ เพราะถึงคราวหมดอายุขัยของท่านท่านกลัวมาก จึงส่งเสียงดังกล่าวและใช้มือปัดป้อง ตายแล้วถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาปแล้วก็ถูกส่งให้มาเป็น ภูมิเทวา เพราะบุญที่อุทิศไปให้กับบุญที่ตัวท่านเองเคยทำเองบ้างตามประเพณีจึงเป็นภูมิเทวาชั้นดี ลูกและเพื่อนกัลยาณมิตรอีกสองท่านเคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาเคยชวนกันสร้างบุญกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้วแบบกองเสบียง ลูกฝาแฝดสองคนเคยเป็นพี่น้องกันโดยเป็นลูกสาวของลูกในอดีตชาติ ได้สร้างบุญร่วมกันและมักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันอีกแต่ไม่ได้อธิษฐานให้เกิดมาเป็นฝาแฝดกัน แต่จังหวะเรามาเกิดบุญที่เคยทำกับแม่มาส่งผลพร้อมกัน จึงมาเกิดเป็นฝาแฝดกันโดยทั้งคู่ก็มาจากที่ดีๆ และเคยทำบุญกับหมู่คณะมา ให้ลูกประคับประคองลูกทุกคนให้ดีก็จะสามารถสร้างบารมีช่วยงานพระศาสนาได้ ครอบครัวลูกเคยเป็นครอบครัวธรรมกาย ได้สร้างบารมีร่วมกันมาโดยพุทธันดรที่แล้วก็ได้สร้างบารมีกันแบบกองเสบียงทั้งครอบครัว ที่ลูกเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นได้ง่ายกว่าญาติพี่น้องลูกเพราะญาติแต่ละคน มีสายบุญกับหมู่คณะน้อยไปหน่อยจึงทำให้โปรด ยากจ้า